สนามหนึ่งนะครับ จี พี Tech คือสนามสองนะครับ สนามสอง สามารถโรบอทนะครับ สนามสาม จี พี Robot หนึ่งครับเชิญครับ อะไรเสีย ส่งเลยครับมาก่อนส่งก่อนเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีสุขุมคนครับมื้อนี้สำเภาทองครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งการแข่งขันหุ่นยนต์โรโบติก นะครับศรีสะเกษโรโบติกครับ ที่เพื่อนๆกำลังรับชมนี้เป็นการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือเก็บปิงปองนะครับของระดับชั้นประถมศึกษานะครับ ก็ไปรับชมบรรยากาศกันเลยครับเด็กเก่งๆมากเลยไปเลยครับ
เพิ่นเพิ่นอะไรใน รอบเมื่อกี้เพิ่น ได้เท่าไหร่ ถ้าถ้ายื่นถ้ายื่นก่อน คุณจะได้ค่าที่แต่ถ้าคุณไม่ผ่านไม่ผ่านโมเฟล
ห้านาทีนะครับสำหรับการ แยกขยะนะครับห้าและสิบเจ็ดนาทีนะครับ
แล้วทำไมไอ้รอบรอบสามแอดมิชชั่นทำไมผมไม่ได้ คะแนน แสดงว่าได้ถ่ายเขานอน ได้ถ่าย คนที่ว่า เวลาน้องในเฟซ ได้ถ่ายสองพันนี้คือแต่ว่ามันอยากได้ มันอยากได้เคมี
<laughs>
สนามหนึ่งนะครับ จี พี Tech คือสนามสองนะครับ สนามสอง สามารถโรบอทนะครับ สนามสาม จี พี Robot หนึ่งครับเชิญครับ อะไรเสีย ส่งเลยครับมาก่อนส่งก่อนเลย